อ่าแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อนวันนี้จะมา
สวัสดีค่ะวันนี้วาวาก็จะมาเล่น ลูกโป่งโยนนะคะ มาดูกันว่าวาวาจะตกหรือไม่ตกนะคะ เริ่มต่อไป
เริ่มเริ่ม
ลูกโป่งมีสติกเกอร์ด้วยนะคะ
โอ้ได้สองอันอ๋อได้สองอัน
เย็นอะไรนะ
โอ้ตกแล้วตกแล้วโอ้ย
มา เริ่มใหม่
เร็วเร็ว ไป
คลิปหนึ่ง
นับด้วยสิได้กี่ลูกแล้ว
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า ตกแล้ว
พอยังพอนะ